คอมเมนต์นี่รู้จักใช่ไหม
ไม่ได้รู้จักหรอกมันบางทีเบียร์เข้าไปดูโปรไฟล์เป็นเด็กน้อยอยู่เลยพี่ชิ้นพี่เล็กเป็นเด็กน้อยแบบเรียนแบบมสองมสามมาเข้าใจไหม
ขอในเพจเหรอ นะ ขอในเพจนะ
อืมเออ
เราเห็นได้
แล้วก็จะเข้าไปดูว่าใครคอมเมนต์อะไรบ้าง
อืมมันอยู่ที่ตัวพี่แล้วตัวอยู่ที่พี่ตัวพี่เล็กกับพี่โจเองว่าจะปล่อยหรือว่าจะจะฟ้องหรือจะอะไรเรื่องของพี่
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา ปล่อยแล้ว
ก็เดี๋ยวถ้ามันมาก
เกี่ยวแล้ว
เพราะเบียร์มาแค่ทำงานยืนบริการถูกไหม
ใช่ไหมก็ อืม ใช่
ถูกปะล่ะ
ครับ
อืม
ถ้ามันเริ่ม
เคยอยู่นะคะครับผม
ถ้ามันเริ่มมากก็
แต่เขาอยากไปค่ะพี่พี่พี่เออกูลืมชื่ออะไรวะ
จันทิมารีสอร์ทหาดบางโบ
เอออย่างที่มาที่ก็ พี่อะไรคนเนี้ยเบ็ดเจมชื่อเขาเปลี่ยน ฮ่าเอ้ยจำชื่อไม่ได้
กินข้าวเลยครับเจ๊เบียร์ครับ
กินข้าวกับพริกแล้วก็ไข่ดาวกับพี่โจ
กินง่ายเนาะ
ง่ายๆค่ะใครก็ได้ไปได้หมด
เมื่อเช้าตื่นแต่เช้าเลยเหรอเมื่อเช้า
พี่โจเลิกกูทุบ
ตื่นแต่เช้าเลยครับโอ้โหมันตื่นมันตื่นเที่ยงอ่ะโอ้โหตายละงานนี้บ่ายนู้นมันตื่นโอ้โห
พี่โจเนี่ยเอากูแบบ
เขาบอกเนี่ยมานี่เพิ่งจะได้พักผ่อนเต็มที่นี่แหละว่า
อืมก็ได้เพิ่งได้พักผ่อนจริงไม่ได้นอนเมื่อกี้คืนแล้ว
เธอป้าส่งรูปเมื่อคืนมาให้แล้วเยอะยัง
อ๋อในไลน์ใช่ไหม
พี่โจพี่โจขาถ้ามาจากเพจเจเบียร์มีส่วนลดไหมคะ
ได้ได้ครับ
นี่ค่
ไม่ค่ะ
มีมีอยู่แล้วมีอยู่แล้ว
เอากูเป็นเครื่องมืออีกแล้ว
มานี่เลย เอ่อเดี๋ยวนะ ส่งในไลน์ใช่ไหมปึ๊บเอาภาพจะได้ไปลง กุ้งมังกือภาพกุ้งมังกือใช่ไหม อ๋อที่ถ่ายทั้งหมด
ไว้มีโอกาสไปนะคะยินดีต้อนรับเลยค่ะลูกค้าคุณหนูฝนคุณหนูฝนอ่านไม่ออกครับนามสกุล ลดแปดสิบไปเลยหยอกหยอก
ลดร้อยเปอร์เซ็นต์ฟรี
นั่งกินไปเลยถ้าแปดสิบเปอร์เซ็นต์ลูกค้าก็นั่งไปเลยดีกว่าให้มันจบจบไปอีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือเพื่อ กูไม่เข้าใจเหลืออีกทำไมยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็นั่งกินฟรีไปเลยให้มันจบจบ เอฟ ซี พี่โจกับเจเบียร์ขอบคุณพี่หมูสามตัว
ขอบคุณครับที่ยังรักและ
เวทนา
ยังเป็นห่วงเราเหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่มีดราม่าอะไรนะครับก็ ก็ช่วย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 เจเบียร์เขา
สงกรานต์ สงกรานต์ห้องพังยังเอ้ยห้องห้องพักยังเต็มไหม
ยังได้อยู่ไหม
ยังได้อยู่ค่ะ
ยังยังได้อยู่
อะตกลงได้หรือเต็มพี่โจ
ยังได้อยู่ค่ะ
ยังได้อยู่ค่ะ
แต่สงกรานต์ราคามันจะอัพนะราคามัน
ใช่ก็พันหก
พันหก
พันหกสี่ท่าน
เตียงคู่พันหก พักได้สี่ท่านเลยนะพันหกเนี่ย
เพราะอาหารเช้าสี่ท่าน
พออาหารเช้าสี่ท่านแต่ว่าถ้าเป็นเตียงเตียงเดี่ยวนี่ พันสอง
อืม
เบียร์ถ้าพี่จะไปต้องจองห้องหรือเปล่า
ต้องจอง
ต้องจองนะสงกรานต์มาไม่ได้ที่นอนนะ
ต้องจอง
พี่แหม่มจะมาเมื่อไหร่คะ
จองกับพี่เล็ก
ถ้าสงกรานต์นี่ต้องนอนเลย
พี่แหม่มจะมาเมื่อไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรบกวนเดี๋ยวพี่แหม่ม inbox หาน้องหน่อยน้องจะได้ส่งให้พี่ให้พี่แหม่มคุยกับเจ้าของรีสอร์ท
อืมแล้วก็เอาโอนมาจำด้วยครึ่งหนึ่ง
อือหือ
ใครที่จองต้องโอนมาจำด้วยนะครับครึ่งหนึ่ง
มาหาน้องได้ ร้านอยู่ไหนคะ อืมต่อค่ะ
หาดบางบอน
เบียร์ไม่ได้ทำ เบียร์ไม่ได้ขายยำแล้วค่ะแต่ว่าเบียร์ทำงานอยู่ที่รีสอร์ท ตอนนี้ เป็นเมียน้อยอยู่ที่รีสอร์ทค่ะอ่าจันที่มารีสอร์ทค่ะ
อืม
แต่งตัวแบบนี้ดูเรียบร้อยไหมคะไม่ค่ะ มาเป็นขี้ข้าเขาก็ดีนะคะอ๋อออกไปเลยค่ะบล็อกค่ะรำคาญค่ะ เบียร์บอกแล้วอันนี้เพจเบียร์ค่ะอันนี้เฟซเบียร์ อ่านอันไหนอันไหนเบียร์ไม่พึงประสงค์เบียร์บล็อกเลยค่ะ
จะไปกี่ค่าเขา
นะคะ
มันบอกยังไงเวลาบอก
บล็อกเลยกดปึ๊กปึ๊กจบ
เหรอ
อืมแต่ที่มันเม้นมันต้องเวลามันเม้นมันต้องนั่งสะกดแล้วก็ต้องนั่งสมัครเฟซใหม่หลายนาทีแต่ของเบียร์ปึ๊กปึ๊กจบ
เหรอ
เลือกเอา จะเอาแบบไหน
เก่งจัง
มึงสมัครเฟซใช้เวลาห้านาทีแต่กูสองวินาทีปึ๊กปึ๊กจบ
อ๋อสมัครใหม่สมัครใหม่นานหน่อยนะ
อืมสมัครใหม่นานหน่อยไง
แล้วจะเปลี่ยนโปรไฟล์ใช่ไหม
อืม เลือกเอา มึงสมัครเฟซใหม่ห้านาทีแต่
มาเดี๋ยวของพี่ก็มีบล็อกแหละเนี่ยเดี๋ยวของพี่ก็จะบล็อกเหมือนกัน
ออกไปเออ อี อาร์ มาอีกแล้วว่าอีกระเทยนรกเนี่ย
ถามนี่เหรอ มันว่าไงบ้าง
เออบอกบอกว่านี่พี่อยากซื้อน้ำน้ำน้ำกุ้งถัง
ไอ้น้ำน้ำถัง กุ้งถัง
อาร์มพี่อาร์ม
ใช่ไหม
พี่เล็กจะคุยกับมึงเรื่องกุ้งถัง
น้ำน้ำกุ้งถัง
น้ำกุ้งถัง
เออน้ำทำกุ้งถังอ่ะอยากซื้อน้ำอ่ะ
เออ อีกระเทยนรก
อยู่อยู่อยู่กับเจ๊อ้วนจ้ะ
อยู่กับเจ๊อ้วน ไม่ชินกับเสื้อเชิ้ต <laughs> ก็โทรมาเลยอาร์มบอกว่าให้พี่เล็กโทรไปเลยค่ะ
อ๋ออ๋อเดี๋ยวเบอร์เบอร์ของอาที่
เบอร์อาร์มเบียร์มีไม่ เบียร์มี บอกแล้วนะคะเบียร์บล็อกนะคะ บล็อกปุ๊บไปใช้เวลาสมัครใหม่นะคะโอเคปะ บล็อกดีกว่า นี่แน่ ต่อไปนี้ถ้าเจ๊ไม่ให้เม้นจะไปหยิกหีที่โรงแรม
คุณครูห้อยขา
เบียร์ชอบที่พี่เล็กทำอะไรอะที่มันเป็นซีฟู้ดอะไรขึ้นมาพิงกับน้ำแข็งอะ
อ๋อ นี่ไงที่เมื่อคืนใช่ไหม
มันคืออะไรแล้วเวลาเราจะกินกินไงอะ
อ๋อเวลาเราอันนี้เราเอาเอาออกไปให้ลูกค้าถ่ายรูปเฉยๆ
ย่างให้เขา
อ๋อ
แล้วพอเวลาลูกค้าจะทานลูกค้าก็บอกว่ามังกรจะเอาอะไรย่างเนยเหรอไอ้นั่นจะเอานึ่งเงี้ยเราก็
แต่แต่แต่เมื่อวานไม่ได้ย่างเนยนะเมื่อวาน
ก็เอาออกไปให้เขาอย่างเลย
เจ๊ลองปิดฟิลเตอร์สิเปล่าอันนี้ไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์อันนี้เป็นกล้องสด ดอกดูภูมิใจอะ อันนี้ไม่ได้ฟิลเตอร์นะอันนี้ no filter นะคะ อันนี้คือกล้องคือกล้องเลยค่ะ ไอ้ถ้าเกิดไลฟ์สดถ้าเกิดใช้ฟิลเตอร์มันจะเปลืองแบตและเครื่องมันจะร้อนไว แล้วโทรศัพท์คุณก็จะระเบิด
เนี่ยนะเนี่ยเมื่อคืนลูกค้ากินสองชุด
อืม พี่เล็กแกเป็นคนพูดเพราะนะเจอ่าเบียร์ก็พูดเพราะเหมือนกันค่ะในบางโอกาสสำหรับลูกค้าถ้าพูดกับลูกค้าไปพูดเพราะ
ได้
แต่ถ้าคุยกับเพื่อนนะพูดเพราะเดี๋ยวเพื่อนด่า
ถ้าเราอยู่ในบทแม่ค้าเราก็ต้องพูดให้เพราะ
ใช่ถ้าเราอยู่ในบท พี่เล็กเห็นพี่โจเห็นใช่ไหมเวลาเบียร์อยู่ร้านแม่อ้วนที่เตาถ่านอะเบียร์พูดกับลูกค้าเป็นยังไงเบียร์มานั่งแหกปากเหมือนตลาดนัดไหมไม่
ใช่ ไม่
อีอาร์มซะยังจะแหกปากกว่าเบียร์อีก
ที่ไม่พี่ที่หาเบอร์ของอามี่ไม่เจอแล้วอ่ะ
มา เอาไปเฟซมันก็ได้
มึงอยู่บ้านพี่โจเหรอใช่อีอาร์มกูจะบอกมึงว่าวัยรุ่นที่เนี่ยหล่อมากอยากให้มึงมาแล้วมึงจะรู้ว่าวิววิววิ
มันเดี๋ยวโทรเฟซให้อ่ะจะคุยกับน้อง
ห้ามบอกน้องนะโอเคเบิร์ด
กำลังจะโทรไปนะอามี่
พี่เล็กกำลังจะโทรไปนะครับ
เอาจะได้วางกันนะ
ไม่เล่นไม่ได้โทรก็เลยให้ป้าโทร เบอร์เล็กปกติเคยเห็นเคย
เจ๊หันหลังแล้วสวย
ครับ อ่าอ่านอ่านคุยดิ
ฮัลโหลจ้า เนี่ยพี่จะพี่พี่จะทำกุ้งถังนั่นแหละเพราะมันมีมันเขามาติดกันแล้วเขาจะทำเขาจะมีถนนคนเดินตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ด
แต่ว่าถ้าเรา
เออที่หาดบางเดิด
เราทำเยอะไม่ต้อง
แล้วทีนี้พี่ก็เลยว่าพี่อยากจะเพราะว่าพี่ชอบพี่ชิมแล้วพี่ก็ชอบ ชอบน้ำกุ้งถังของของอามี่แหละ
อะไร
โจเขาบอกว่าเออลองโทรไปถามที่เขาอามี่เขาขายอยู่อย่างเงี้ยพี่ก็เลย
เฟซดิ
ลองโทรมาถามดูว่าอามี่ขายยังไงพี่ก็เอาเฉพาะน้ำมันมาแล้วก็วัตถุดิบที่จะใช้ที่นี่ไง
ก็ใช่ไง ก็เอาแต่น้ำเลย หรือว่า
อ๋อไม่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 ก็ซื้อก็ของมาเป็นน้ำใช่ไหมป๊า
อ๋อเป็นน้ำ
เออแล้ว
หรือว่าต้องไปสูตรแล้วมาผสมเอง
จะขายยังไงหรือเป็นสูตรมาผสมเองหรือว่ายังไง คะ อ๋อสูตรมันแพงไหมอ่ะ สองหมื่นป๊า
โอ้ไม่เอางั้นนะเดี๋ยวดูในเน็ตเอา
<laughs> แล้วก็ไอ้เนี่ยแล้วก็ถ้าเกิดเราซื้อแบบเนี้ยยังไง
ที่เห็นนึกว่าขายน้ำ
กิโลนึงได้กี่ชุดเอ่ย
หลับ
อ๋อหนึ่งชุดไซส์สองร้อยกรัมเองเหรอ
เออ ก็ก็ก็จานเดียว
ตัวเล็กไม่ยอมไม่จับ
โอเคเดี๋ยวพี่ลองลองคุยกับโจดู
สองหมื่นเดี๋ยวดูในเน็ตเอาคืออะไรว่าสองหมื่น
จ้าจ้าจ้าโอเคจ้าแล้วเป็นไงตอนนี้ยังอยู่ที่ร้านเจ๊อ้วนใช่
คืออะไรไม่เข้าใจ
อ๋อไม่ใช่ไอ้สูตรน้ำน้ำเลี้ยงของเขา
ไหม อ๋อ โอเค
เจ๊อย่าบล็อกนะตามไปตบถึงที่นะ
จ้าจ้า
ทำงานที่ไหนเผื่อไปอุดหนุนเราอยู่บางพลีสู้ๆนะอ่าหนูทำงานอยู่ที่ จันทิมารีสอร์ทค่ะแล้วทำไมกูต้องใช้เสียงสอง
สูตรสองหมื่น
<laughs> ทำไมต้องใช้เสียงสองงงอะอยู่ที่จันทิมารีสอร์ทค่ะเป็นรีสอร์ทที่ติดทะเลเลยค่ะลูกค้าขาเดินปุ๊บสามเก้าหัวจมบ๊อบมึงเป็น
พาเขาไปดูบ้างดิด้านหน้าพาไปส่องทะเลบ้าง
เออ เห็นไหมนะ กูผิดอีกแล้ววะ
น้องก็ยังกินข้าวไม่อิ่ม
อืม
นี่ยัง
ไปเจ๊เบียร์มาต่อ เจ้ยอุ้ยน้ำรถอุ้ยน้ำรถสวยว่ะ อีนี่ชื่ออะไร นี่ชื่ออะไร
แบกน้องแบก
น้องแบ๊กแล้วดูหน้าดีนะฮักมากไอ้จะเจอกัน อุ้ย พี่โจเขาดราม่าเก่ง ค่ะ เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อย ฝ่าทางน้ำแข็งใหญ่มากโอ้ นู่น เมื่อวานเห็นฝรั่งหลายคนอยู่เดินอย่างนั้น อย่างนี้ โอ้โห หน้ากูเลยนะ ฮะ ฝรั่งอะนะ เออ ลูกค้าลูกค้าฝรั่ง ไปนู่นนะแต่นี้ตอนกลางวันเนี่ยไม่ค่อยมีใครน้ำมันรถมันเดินได้ไปถึงตรงนู้นเลย เนี่ยเดินได้ไปถึงตรงนู้นน่ะแต่ตรงตรงสุดเข่าเลยนั่นนะ ตรงนั้นก็จะเป็นรีสอร์ท ที่ทำงานแผนกแผนกอะไรบริการลูกค้า entertain ลูกค้านี่แหละค่ะ แล้วก็ กิ๊กกิ๊กก๊อกก๊อกแต่เขาแต่เขาให้เบียร์เน้นเป็นบริการลูกค้ามากกว่า เน้นให้เบียร์แบบ take care ลูกค้าจะเอาอะไรให้วอบอกเนี่ยเบียร์มีหน้าเบียร์มีหน้าที่อยู่แค่ตรงเนี้ย เนี่ย เนี่ยโต๊ะทั้งหลายที่มันเรียงอยู่ตรงเนี้ยเบียร์มีหน้าที่บริการตอแหลลูกค้าอยู่แค่ตรงเนี้ย <laughs> เขาบอกให้เบียร์อยู่แค่หน้ารีสอร์ทอย่างเดียว <laughs> อุ๊ย สวัสดีค่ะ น้องๆ